สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆทนายเพิ่นโพสต์ในส่วนของคดีครับพี่น้องนะครับ ทนายเพิ่นก็บอกว่าหมายจับนะครับ ทุกท่านนะครับ เราโพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เอฟ ซี เนี่ย เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ ล่าสุดเกิดหยังขึ้นครับ บอสบิ๊กโพสต์นะครับ แชร์โพสต์ของทนายอริยาทนายความนะครับ ก็คือทนายของเราแหละพี่น้องนะครับบอสบิ๊กก็แชร์โพสต์มาบอกว่าหมายจับป๊าดเกิดหยังขึ้นนะครับ เอฟ ซี ก็สงสัยนะครับว่าหมายจับใครนะครับ เอาเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี แล้วก็มีเพจข่าวเอาไปลงนะครับ บางคนก็บอกว่าหมายจับนั่นแล้วบ่ไปตามนัดซั่นพี่น้อง บางคนก็บอกว่าอ้าวโดนแล้วตีนะครับ บางท่านก็บอกว่าอ้าวอีกฝั่งหรือเปล่านะครับ บางคนก็บอกว่าชัดเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอีกฝั่งโดนแน่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีหมายออกมาแบบนี้ เอฟ ซี นะครับแห่สงสัยนะครับว่าเป็นใคร อันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อกับพี่น้องนะครับ เราก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าหมายจับเนี่ย ที่จริงเนี่ยประเด็นเนี่ย ถ้าทนายโพสต์เนี่ย คนอาจจะบ่สงสัยครับ แต่ว่าบังเอิญว่าบอสบิ๊กเนี่ย ไปแชร์ในส่วนของทนายอริยาเพิ่นโพสต์ไว้นะครับ แล้วเอามาแชร์ในเพจส่วนตัวของเจ้าของที่ติรุตวาลุนนะครับ บอกว่าหมายจับตาพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็กดไลค์เนี่ยเกือบ สองหมื่นพอเราแชร์ไว้เนี่ยบ่ถึงชั่วโมงครับทุกท่านนะครับช่างอีกคนหนึ่งก็บอกว่าแม่นางบอกใช่ไหมอีกคนหนึ่งก็บอกว่าหมอลำสาวแน่ๆนะครับบางคนก็บอกอุ๊ย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าล้อใส่ใจ บางท่านก็บอกว่าสาธุขอให้เป็นคนนั้นป๊าดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเย่เย่ดีใจด้วย บางท่านก็บอกว่ารอใส่ใจ รอข่าวดีอันนี้คือ เอฟ ซี ของบอสบิ๊กนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าล้อใส่ใจนะครับ บางท่านก็บอกว่าโหแล้วป้าข้างบ้านนะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอุ๊ย เกิดหยังขึ้นน้อนะครับ บางท่านก็บอกว่าเฮ้ยจริงดินะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดเลย บางคนก็บอกว่า ความดีชนะความเร็วนะ บางท่านก็บอกว่าคำสาบานน่ะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าขอให้บอสบิ๊กชนะ บางท่านก็บอกว่าใช่แน่ๆนะครับอุ้ยครับพี่น้องรอเบิ่งครับว่าจะออกที่ใครนะครับ ในส่วนของหมายนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่บอสบิ๊กแชร์ไปหนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกว่าเราเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใด เรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ